สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตา มนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกสำหรับเดือนตุลาคม 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จ สำหรับลัคนาราศีพิจิก ตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 14 ธันวาคม ชาวพิจิกเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือ ความลุ่มลึก ความมุ่งมั่น และพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เหมือนแมงป่องที่พร้อมพุ่งไปสู่เป้าหมาย ด้วยใจที่แข็งแกร่ง วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีพิจิกในเดือนตุลาคม 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาวซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนตุลาคม 2568 ดาวอังคารดาวประจำราศีพิจิก จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลงทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกรู้สึกถึงพลังในการก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างความสำเร็จที่ลึกซึ้ง นอกจากนี้ ดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสาร และการสร้างเครือข่าย แต่ระวังความเข้มข้นที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 20 ถึง 22 ตุลาคม ดวงจันทร์ในราศีพฤษภจะช่วยให้คุณใช้ความมุ่งมั่น เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความลุ่มลึก และความมุ่งมั่น เช่น การเจรจาที่ต้องใช้กลยุทธ์ การลงทุนที่เน้นผลลัพธ์ระยะยาว หรือการทำงานที่ต้องแก้ปัญหาซับซ้อน เหมือนแมงป่องที่มองเห็นโอกาสในความท้าทาย แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากการตัดสินใจที่หุนหัน หรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปในช่วงต้นเดือน แนะนำให้วิเคราะห์ข้อมูลให้รอบคอบ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 15-17 ตุลาคม ซึ่งเหมาะกับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับโอกาสที่ต้องใช้ความมุ่งมั่น และวางแผนลึกซึ้งนะคะ ในด้านการงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิก จะได้แสดงความสามารถด้านความลุ่มลึก และความมุ่งมั่น คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึก เช่น การจัดการโปรเจกต์ที่ซับซ้อน การค้าขายที่ต้องใช้กลยุทธ์ หรือการพัฒนางานที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เหมือนแมงป่องที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย แต่ระวังความเข้มข้นที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับทีมในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ใช้ความอดทนและฟังความเห็นผู้อื่นค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 20 ถึง 22 ตุลาคม เหมาะกับการนำเสนอผลงาน หรือเริ่มโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นค่ะ สำหรับความรัก คนโสด ชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้ จากสถานที่ที่เกี่ยวกับความลุ่มลึกและการเปลี่ยนแปลง เช่น งานที่ต้องใช้ความคิดเชิงกลยุทธ์ หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความมุ่งมั่น และพลังอันลึกซึ้งของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความเข้มข้นจากการพูดคุยที่ลึกซึ้ง แต่ระวังความต้องการควบคุมที่อาจทำให้เกิดการโต้แย้งในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 20 ตุลาคม เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความลุ่มลึก เช่น คุยเรื่องอนาคต หรือไปสถานที่ที่ให้ความรู้สึกสงบและลึกซึ้งค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องระวังความเครียดจากความมุ่งมั่นที่มากเกินไป โดยเฉพาะอาการปวดกล้ามเนื้อ หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่นการทำสมาธิ หรือการแช่น้ำอุ่น เพื่อคลายความตึงเครียดค่ะ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยปลดปล่อยพลัง เช่นการวิ่ง หรือกีฬาที่ต้องใช้ความแข็งแกร่ง เพื่อรักษาสมดุลและเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 19 ถึง 21 ตุลาคม เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ ด้วยวิธีที่เข้มข้นและมีเป้าหมายค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินโกเมน หรือเครื่องประดับสีแรงเข้ม เพื่อเสริมความมุ่งมั่นและพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง สีนำโชคคือสีแดงเข้มและสีดำ ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกแข็งแกร่งและมุ่งมั่น เหมือนแมงป่องที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีแดงเข้มในวันที่ต้องเจรจา หรือตัดสินใจใหญ่ เพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง และความมุ่งมั่น เช่น บริจาคสิ่งของให้โครงการที่ช่วยเหลือผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใหม่ หรือสนับสนุนการพัฒนาทักษะ เพราะดาวอังคารสนับสนุนความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลงค่ะ อีกวิธีคือ จุดเทียนสีแดงในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ 3 ตุลาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีแดงเข้ม หรือภาพที่เกี่ยวกับพลัง ในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความลุ่มลึก และความมุ่งมั่น เช่น การได้งานที่เน้นกลยุทธ์ การค้าขายที่ต้องใช้ความอดทน หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เหมือนแมงป่องที่นำโชคด้วยความมุ่งมั่น วันที่ 20 ถึง 22 ตุลาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความมุ่งมั่น เช่น เจรจางานสำคัญ หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ในช่วงนี้เพื่อเสริมโชค เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ คือ 8 9 และ 13 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความมุ่งมั่นและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข 8 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 9 ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความลุ่มลึก และความมุ่งมั่นให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความเข้มข้น หรือความต้องการควบคุมมาขัดขวางโอกาส ดาวอังคารจะช่วยให้คุณสำเร็จ ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลงและใช้สติในการตัดสินใจค่ะ มนต์จันทราแนะนำจงเป็นแมงป่องที่มุ่งมั่นสู่เป้าหมาย แต่รู้จักควบคุมพลังเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีพิจิก ในเดือนตุลาคม 2568 คะ หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ